เทคนิคการตีบอสนะครับ ทุกคนต้องใช้ damage เข้าแรกนะครับ เพื่อให้ทำ damage ให้มากที่สุด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยืนบอสได้นานนะครับ วิธีการจะใช้ตัวลงเนี่ยก็จะเป็นพวก Dark Choco ตามด้วยทับทิมแล้วก็แวมไพร์นะครับเป็นตัวหลัก ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยคุณพยายามหา damage ที่มากที่สุดในทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอพิโซหรือว่าชาเอมนะครับ หรือตัวไหนที่แรงนะครับ อาจจะเป็นข้าวไลท์ก็จะดีมากเลยนะครับ ส่วนเทคนิคในการกดนะครับ แนะนำให้กดใช้ทับทิมตามด้วย Dark Choco นะครับ เพื่อให้ตัว2ตัวนี้ทำเป็น sup ก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการกดแวมไพร์นะครับต่อไปนะ พอเรากด 3 ตัวนี้ครบปุ๊บใช่ไหมครับ ก็คือทับทิม Dark Choc แล้วก็แวมไพร์เราก็เหลือบมองไปที่เรื่องของหนังกระติกนะครับแล้วก็กดหนังกระติก แล้วก็ทำการกด S กับเอมหรือว่าจะเป็นข้าวไลท์หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็คือกดหลังจากที่ cooldown ของ 3 วิเริ่มต้นของหนังกระติกออกมานะครับแล้วก็จากนั้นก็กดไปเลยครับ damage ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย พอรอบ2นะครับ สังเกตที่หนังกระติกครับกับแวมไพร์มาพร้อมกัน คุณกด แวมไพร์ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหนังกระติก เพราะว่ากดแบบนี้นะครับ มันจะทันพอดีเป๊ะตอนที่แวมไพร์กัดนะครับ เห็นไหม แล้วเราลองไปดูตอนกดแบบเต็มๆเลยนะครับ